กราบสบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ มาพบพ้อกับบ่เตียงอีกแล้วพี่น้องในตอนแลงๆเนาะมื้อนี้บ่เตียงก็ผ่านมาทาง อ่าเมืองไชยบุรีเนาะพี่น้องก็เห็นเด็กน้อยบ่ฮู้ว่าเพิ่นขายอิหยังพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิลงไปเบิ่งก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เออเพิ่นขายกับพ่อกับแม่เพิ่นบ่เดี๋ยวจังได้ โอ้ย สบายดีปะล่ะ สบายดีขายหยังอะน่ะ
ดอกกระเจียว
ขายดอกกระเจียว
โดย
อ๋อ ขอโทษเด้อ
โดย
อ่าบ่ได้ไปโรงเรียนบ่ใช่มื้อนี้
บ่ได้ไป
บ่ได้ไป อ๋อเอ้า
โดย
อืม
แม่จำกล้องแม่จะเข้ากล้อง
อืม แม่บ่อยากเข้ากล้อง ปุ๊บแหละป้าพี่น้องเอ้ย เป็นอะไรคือบ่อยากเข้ากล้องเนาะอ่าอันนี้เป็นอ้ายกับน้องกันบ่ล่ะ
โดย
อืมเจ้าชื่อหยังน่ะ
ชื่อพล
ชื่อฝน
โดย
อืมหมอนี่ได้ใช้ชื่อหยังน่ะ
ชื่อนนท์
ชื่อนนท์ฝนนนท์จักเจ้าจักปีล่ะ
สิบปี
สิบปีหมอหมอนนท์นี่ได้ใช่
โดย หกปี
หกปี
โดย
อ๋อ อ่าอันนี้อันนี้กับน้องเจ้าบ่
โดย
อ๋อจักปีอันนี้
น้องนิงอันนี้
ป่า
สามปีปลายแหละ
สามปีปลายชื่อหยัง
สามปีครับ
โดย
กันน่ะ
ผมหอ
ชื่อนิง
อื
อีหลาชื่อยังลูกบอกระบ่าวได้ไหม
ม โดยชื่อหยังอีหล่ะชื่อหยัง
เออชื่อนิ้งสิ
ชื่อหนิง อืม
ญาติแม่ญาติกล้องได้แม่ได้
ย่าน แม่กับพาย่านลูกย่านเฮ้ยเนาะ ดอกกระเจียวขายทงเท่าไหร่บักล่ะ
ห้าพัน
อ๋อทงละห้าพันหนึ่งบ่นี่
โดยเขา
ให้ค่ายให้ค่ายอยู่บริขายเหรอวะ
เขาไปซับเอง
เจ้าไปซับเองเจ้าไปซับจะใช้คือเก่งแท้
โดย อยู่ผู้อยู่สว่างผู้
อยู่ อยู่ป่าพวกเจ้าไปในได้ล่ะนะ
โดย ไปกับแม่
ไปก็มี
ต้นน่ะเขาไปผู้เดียวไปกับป้าปิ่ง
อืมไอ้ยังจะพักนอกบ่นะ อ๋อขายบ่
เขาซื้อหาผ้าแต่สิมากินบัดนี้ฮะ
อ๋อซื้อมากิน โอ้เจ้าไปซับเองบ่ล่ะอันนี้นะ
โดย
อ่าฮะ แต่คือบ่เอาเอา เก็บเห็ดมานำแน่บ่มีบ่เห็ด
เฮ็ดบ่มี
เห็ดเห็ดละโงกบ่มีบ่
อื้อยังบ่ออก
อ๋อยังบ่ออกเอ
โดย คันอยากยังบ่ได้กิน
อ อยากก็ยังบ่ได้กิน <laughs> เจ้าก็อยากอยู่บ่
โดย อื้อ
<laughs> โดยเลยไปสิว่าเออ <laughs> โดยแต่เจ้าเข้าโรงเรียนอยู่บ่
โดย
ปอใดเด้
ปสี่
ปสี่แหละ
โดย
ปอ คือเก่งแท้น้อยๆนะปสี่ หมอน้องนี่เด้ซะ
ปหนึ่ง
ป <laughs> คือคือโตนกันหลายแท้นี่เนาะ เออมื้อใดจะไปอีกล่ะ
บ่ได้ไปเพราะเขาเซ็งแล้ว พวกเขายังบ่เซ็งเขาไปเรียนต่อ
อืมเจ้าเซ็งแล้วได้ที่ยังได้ที่ยัง
โดย จัก
บ่ได้ <laughs> อ๋อยังบ่ได้ได้บ่อ๋อเจ้าบ่เล่นไปเล่นสงกรานต์นำหมู่ว่าซะสงกรานต์มื้อนี้
ยังบ่ได้หลายที่ซ้ำ โดย ฮึบ่มีเงิน
บ่มีเงินโอ้
โดย
ตายเนาะเว้าไปแต่สงสารแท้พี่น้องเอ้ยอืมเล่นสงกรานต์ก็ใช้เงินบ่ซะหำ
ใช่อยู่ได้อยากชื่อกะ
อยากซื้อซื้อหยังอะน่ะว่าเอาน้ำรดกันซื่อๆ
จักกะบ่มี
รู้จักก็บ่มีโอ
อืมแต่
้
บ่มีน้ำมันเติมที่
บ่มี โอ้ย่างบ่ได้ไปหยัง
มันไกล
ไกลบ่
โดย
รถถีบเจ้าก็บ่มีบ่
มี
อ๋อแต่มัน
แต่มันอยากเพเลยแต่ว่าขี่ได้อยู่ดอก
มันจะเพได้
แต่ว่าขี่ได้อยู่ดอกก็
อื ม
ขี่ไปมันลงแล้วก็มีแต่ล้ม
อืมมันลงนั่นก็มีแต่ลม
เพราะว่า กระตามันออก
อ๋อโดยโดยโดยอันสมมุติสมมุติว่ามีรถจักรเจ้าก็สิขี่ได้อยู่บ่เจ้ายังน้อยๆหนึ่ง
คันขี่บ่ได้เลย
เจ้าสิเฮ็ดได้ไดซะ
คันมันอยากไปใช้ก็ให้แม่ไป
ให้แม่พาไป
คันอยากขี่ได้ก็เอาชกลงก็เอาตีนถึงก็ขับได้เลย
อ๋อ โดยโดยเออใช้เฮือนเจ้าอยู่ใช้เฮือนเจ้า
เงินอยู่นี่
อืมอยู่นี่หลังข้างหลังนี่อืม
เลย และ เงินแต่อันนี้เงินไปถึงแล้วนะเงินเอาอยู่ผมยังไม่ได้ขึ้นเงิน
อืมเฮือนเจ้าทันได้ขึ้น
เลย
ทันได้แล้วบ่ล่ะ
และและพอบอกว่าจะเพิ่งขึ้น
อืมหลังใดหลังนี้ หลังแดงๆนี้โอ
เลย้
อ้าวเจ้าอันนี้เฮือนไม่เฒ่าบ่นี่อ๋อ
เลย เงินเต็ดแล้วเงินไปคุณ
เออๆๆโดย
เงินเต็ดบ่แล้ว
<laughs> อันนี้นี่ของของของเจ้ามีจักถุงล่ะ
สอง
ของเจ้าสองถุงแล้วของไผจะสี่อันน่ะมีกี่สี่ถุงฮะอา
อืม สองจุก
บ่เอาบักหล้าสบายดีดูไผอันนี้สบายดี <laughs> เออเป็นหมู่กันบ่
เป็นน้อง
เป็นเป็นน้องคืออ๋อโดยแล้วอีกสองถุงของไผบักหล้าสองถุงกันได้ซะ
น้องทองของกลุ่มนี้
แม่น
ของแม่
ของแม่บ่นี่
เลย
โอ้ก็บ่ซื้อดอกช่วยแม่เจ้าแม่เจ้าอายกล้องข้อยสิซื้อช่วยเจ้านี่แหละ
ของอีหลาแล้วล่ะเนาะ
เออสองสองถุงอ่าสี่ถุงนั้นเจ้าขายเท่าไหร่
สี่ถุง
แม่น
สาวพัน
ชาวพันแต่สมมุติละบ่าวต่อนี่สิหลุดอยู่บ่
เลย รุดกะรุดจ้ะ
หลุดก็หลุด หลุดเท่าไหร่อ่ะสมมุติว่าเจ้าสิหลุดนี่จะหลุดให้ละบ่าวเท่าไหร่
พันหนึ่ง
หลุดพัน
รุดพันหนึ่ง
สิบเก้าพันหนึ่งโอ้ยหลุดหลายแท้หลุดจะขาพันก็บ่ได้บ่บ่ได้บ่
มันไก่หายากกันยาก
มันไกลนะหายากอืมก็เลยหลุดบ่ได้บ่
เสียมกะจนหัก
เสียมจนหักบ่อ้าวเออเสียมก็หัก
เอ้ยขายดอกกระเจียวแล้วอยากไปซื้อไม้เสียมกะ
ไปซื้อเสียมใหม่อีกโอ้ยเป็นแต่สงสารแท้พี่น้องเอ้ยเนาะเสียมก็หัก
ว่าแล้วบอกด้วย
ไปหาดอกกระเจียวก็ได้ใช้เสียมเจ้าหักนะ
อยู่ใน
ทิ่มแล้ว โอ
เลยยังหนึ่งเลยใช้พอจอดให้
้ ให้พ่อจอดให้
เลย
อ่าเจ้าก็ไปยินได้กระโดกกระเดียแต่หำฮะมันนั่นบ่งัดเอาบ่ต้องซับงัดเอาบ่ดอกกระเจียวนะ
แม่ชะมันจีครึ่งเลยแม่ชอบ
อื ม บ่
เลย
เพื่อสิหามาได้ ดวงหนึงเท่าไรเจ้าซื้ออยู่ในบ้านนี่ครับ
สิบสามพัน
สิบสามพัน
โดย
อ่าเจ้าขายดอกกระเจียวได้เก้าพันนี่ก็ยังเหลือเจ็ดพันหนึ่งบ่นี่น่ะ
เดี๋ยวเจ็ดพันก็เอาชื่อกิน
ซื้อกิน
ชื่อกินหวยนอกกินนำ
ซื้อของกินให้น้องเจะกินน้ำ
โดย
โอ้ โดยโดย อันนี้น้องจะยังกินนมอยู่บ่นี่
ไม่ได้กิน
เออกินยังซะ
กินแต่ข้าว
กินแต่ข้าว
อืมบ่กินนม
โอ้ โดย <laughs> เจ้าสิซื้อหยังให้น้องจะกินสมมุติว่าดาบ่าวสิซื้อดอกกระเจียวช่วยเจ้านี่
มันอยากนมก็ชื่อนม
มันอยากนมก็ชื่อนม
น้องอยากหยังน้องอยากหยังก็ชื่อให้
อ๋อโดยโดย เอออย่าดื้อครับอย่าดื้ออย่าดื้อนั่งอยู่ซื่อๆ เออเดี๋ยวโดนน้องเพเด้อ
ดีๆเด้อ
เออ อันอันเดี๋ยวเดี๋ยวนี้อันน่ะอีหล่านี่สามปีเนาะ อืมเพิ่นให้เพิ่นกินนมแม่บ่นี่เอ้ย
เอาออกแล้วกินนม
อื ม
ซอยนมงัวแดงนี่แหละ
โดย
มันสิฮอดสามปีเลย
เออเพิ่นก็พี่น้องเอ้ยจักความเนาะเพิ่นเว้าเป็น
สบาย
อ่ามีมีแต่อันดอกกระเจียวนี่บ่ล่ะเจ้าไปหาน่ะ
โดย
อื
แล้วยามที่จักจั่นกับวิธีจักจั่น
ม อำจักจั่นบ่ได้มีบ่ช่วงนี้น่ะ
เบิดแหละ
เบิดแล้ว
อืม
เออว่ายามมันได้ยามนี่เบิดแล้วบ่ โตอันโตเคยเอามาขายอยู่บ่
อืม
อ้าโธ่
บางมื้อก็ได้ชองมื้อก็ได้ทงเดียวบางมื้อก็
ถุงเท่าไรเจ้าขาย
เข้าใจบ่แล้วบ่
ทงสิบพัน
ถุงสิบพันจักโตอะน่ะ
โดย เมียว่าอือ
สี่สิบ
สี่สิบโตสิบพัน
โดย
ป๊า พี่น้องเอ้ยเนาะ เจ้าไปติดอยู่ไสล่ะ คือบ่มีป่า
บางเทื่อก็ติดอยู่สว่างบางเทื่อก็ติดแถวนา
อ๋อ
มันก็เบื่อน้อยนั่นค่ะ
ผู้หน้า
โดยใช้นาเจ้าอยู่ทางไหน
หน้ามันไปชื่อแล้วก็มีค่อยลง
เห็นบ่นี่ลูก
ปอ
ทางแดงๆโดย
อ๋อไปพู โอ้
ให้มัน
โดย โอ้เดี๋ยวเราบ่าวไปหาเอาขนมมาให้อีหล่ากินก็ได้ในรถนี่มีอยู่บ่
จะเห็นบนในหนัง
โอ้ยขนมก็มีห่ออันมีอันเดียวหนึ่งกล่องเดียวเอาอีหล่าเอา
ยาลูก
ให้หล่าทุยาดู
ถูกง่ายไหมล่ะ
ยายาก่อน
นมมือด้วยล่ะนมมือ
ลูกถูก
อ่
เอา
ยาก่อน
า
วางกระถูกง่ายก่อนถูกง่ายเด้
ทุยาก่อนเอ
ขอบใจแจวพรเด้อเอาดู
องาม งามงามขอบใจขอบใจ
เดี๋ยวแค่ เดอร์
เดี๋ยวพอเนอ
เอ
เห็ดนี่อันนี้นำ
อ พี่น้องเอ้ยเนาะเออเก็บปันกันกินเด้อปันอ้ายกินน้ำเด้อ
โดย
เออ
บาด
เออปันปันดู
ยากดอก
เออ
เอาให้แกะมา
เพิ่นบ่ได้ขี้ถี่เนาะ
พอ
เออ โดยโดย
ฉันนี่ตื่นบูไปเลย
แบ่งอยู่ยาก
อืมอืมอืม
แค่นั้นจะยาก
อ๋อญาติแล้วบ่ได้เนาะ เออ
ง่ายแล้วมันจะทิม
เออ
แกะได้บ่
มีสามคนบ่ลูกเจ้า โอ้โดย
ฉี่ทั้งในท้อง
สี่ทั้งในท้องเอามีอีกบ่ในท้องแม่โตกะ
แกะ
บ่มีอีกสี่คนที่สี่เลย
นี่
อายเมฆอายกล้อง <laughs> โอ้ยเนาะบัดลูกคือบ่อายบ่ล่ะเจ้าอายบ่ก้อง
อืม แบ่งไอ้บอสกินน้ำแน่แบ่งไอ้บอสกินน้ำแล้ว
ฮะ บ่อายเออบ่ต้องอายดอกอายเฮ็ดไปซัง
กินหน่อยเด้อ
กินน้ำลูกเด้อปันกินเด้อลูกเด้อ
อืมปันกันกินล่ะปันกันกินเออเอาแบ่งแบ่งกันแบ่งกัน
ให้บอสเด้บอสเด้
เออเออ
ให้บอสกินหน่อยเด้อ
ป้าก่อนในมือหาจนลงกินนะป้าก่อน
กินปะกันแล้วแล้ว
เออปันกันอีกปันกันอีก
มีแต่ผมมุมมาช่างดอกกระเจียว
อื
ไอติมเด้อ
ม
แบ่งไอ้บอสแน่นอนกินหน่อยเด้อ
ไอติมเด้อ
<laughs> ปันกินเด้อ
กินได้ไหมเออติ
เออ
มันนั้นก็มันแซ่บ
มก็ได้
ความมันแซ่บ <laughs> คือว่าเป็นแท้ฮะแซ่บบ่ล่ะแซ่บบ่โอ้แซ่บอืมเอากินกินกินซะ
อยากกินอะไร
พี่น้องเอ้ย อืมความมันแซ่บแล้วว่ะ
หนาวมันสิบุด มันหลุดบุด
จังแม่นฉลาดเนาะอืมบัดอันนี้อันอันไร่นาเจ้าอยู่ไสนั่นล่ะ
หน้าพอ
อืมไปนี่ไกลบ่นี่
ไก่
ย่างไปฮอดบ่
ไก่ขาอยู่แหละ
อ๋อฮะป๊อจักชั่วโมงฮอดน่ะ
ไก่ขา
หมดสมอง
ก็จักแล้วก็เอาหมเคยจักมีแต่ขี่ขี่ออกไปผู้เดียว
อืม ขี่รถถีบไปผู้เดียวผู้เดียวเจ้าก็ไปบ่น่ะ
บอสยกกินน้ำนอกไหมลูก
เจ้าบ่ย้านบ่อื
ไป
ตำให้บอสแน่นอน
มโดยอ่ะปันกันกินปันกันกินแต่บ่าวก็บ่ได้ซื้ออั่นขนมติดหลายซ้ำโอ้ยปกติก็ซื้อมาติดหลายอยู่พี่น้องแต่มื้อนี้มันเบิดแหละเออรถก็ยางรั่วเนาะก็เลย
ยกเอาบอสยกเอา ตักเอาน้ำนอกค่ะ โอ้รถใหญ่
แม่นรถยางรั่วเอ้ยก็เลยเปลี่ยนยางหยังอึกกระทึกอยู่เอออ่ะปันกันกินก่อนมื้อหน้ามื้อหน้าละบ่าวมาใหม่สิว่าสิสิ
ใคร ใครฮะบอสว่ารถเบายาวเบายาวนะ
เออ
ว่าเพิ่นเมื่อเพิ่นขี่รถไปแล้วเพิ่นรับในว่าอืมว่าเพิ่นไปดูว่าเพิ่นเมื่อย <laughs> พากันจุเลกัน
อืม พากันกินข้าวแลงนะบ่มื้อนี้ล่ะ
เอออันนั้น
ทันได้กินบ่
คือกระบองเต่าเลยนะอันนี้
กินข้าวเที่ยงแล้ว
ข้าวเที่ยงกินข้าวกับหยังได้หยังกินเที่ยง
กินข้าวปุ้นกิน
เครื่อง
อ
อยู่น้ำ
ื ม
น้ำ
กินแล้วแล้วก็
บ่ กินอยู่ในบ้านบ่
โด ยเออเอ้าเนาะพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็มื้ออื่นนี่เจ้าสิไปไสต่อไปหามาขายต่อบ่เนี่ยดอกกระเจียวนี่
อันเครื่อง
มื้อมื้อวันอาทิตย์มันเดือก็อยู่เรือน
อยู่เรือน
มันเดือก็ไปนำแม่มันเดือก็เผาเรือน
อืมแต่วันธรรมดาบ่เจ้าไปหายามเฮ็ดเจ้าก็ไปหาบ่ล่ะบ่ไป
ไปหาไปไปหาเห็ดละโงกเห็ดเผิ่ง
อืมจะหาได้อยู่บ่แต่เก่าก็
อืม
โอ
เขาอ้วน
เพิ่นมือจอจิ้วยัง้เอานี่เต็มกระตาเห็ดเผิ่ง
โดย
เขาอ้วนทั้งหลายเขาอ้วน
อ้าวถ้าฮอดยามมันละบ่าวสิมาซื้อช่อยเด้อ
เลย
เออไผหญ้าเด้ซะไผไผขายแม่เจ้าบ่นี่
เลย
ขายไผเท่าใด
ไปสามพันสี่พัน
ไผสามสี่พัน
เลย
อ้าวสามสามหรือสี่
แต่มันมันหลายกะขายสี่
อ๋อลายอ๋อสามพัน
สี่พันนี่เด้อ
อืม
ก็สาม
ตอนน่ะผลขายสาม
เถียงกันแหละสามพันดูสี่
เคยได้สี่พันหมด
เอ
ได้มีแต่สาว
อ
สี่พัน
โดยโดย
สี่พันบ่ลูก
สี่พันบ่อีหล่ะขายสี่พันบ่ อืม
สี่พันก็ได้นี่
กี่พันก็ได้
มึงอย่าว่าเงินมึงเต็มกระเป๋า
คือว่าเก่งแต่ว่า
ลูกเอาพ่อน้องเอาไม่
อย่าว่าเงิน
เอ
กินนะ
มึงเต็มกระเป๋า
อ
มึงไอ้บัตรให้บัตรอันไม่ละคนเก่ง
ไม่บอก
หืม
อ้าวบัดนี้ระเบ้าสิซื้อดอกกระเจียวซอยก่อนบัดนี้เนาะ สรุปของบักหลารุ่นให้ระเบ้าเท่าไหร่นี่น่ะ ฮะ
วัดวัดวัด
อันรถเก่าแล้ว
สิบเก้าบ่ สิบเก้าบ่
สิบเก้าก็ได้
อ๋อ สิบแปดได้บ่
กี่ขนมยังให้ที่เก้า
เอาเอาเอาขนมแลกกันบ่ได้ว่าใช่กับถุงหนึง
อ้าว ข้างนอกเจ้าให้นอก
เออยังไง เออบ่แม่นให้ลาวเออบ่ติแล้วเออให้น้องลาวแต่ว่าดอกกระเจียวเป็นของลาวเนาะ โอ
โดย้
แต่รุ่นให้ระบาสิบเก้าบ่นี่น่ะ อืม อันนี้ได้ใช่ของของแม่เจ้าได้ใช่
บอกเลยบ้างอย่าอืม โดย คนนั้น
ข้างในกะสิบพัน
ก็แกง
สิบพันบ่รุดบ่ของแม่เจ้าเก้าพันบ่ได้บ่
โดย ได้
บ่ได้
อืม
พี่น้องเอ้ยเนาะ
น้ำผลไม้ดอกกระเจียว
อันนี้อ่ะนะเอามัดมัดธงให้ระบาวนี่
ไปขายได้แม่คัน ขายเอาได้
อืม อืม
ให้เต็กให้อยู่
เอาเบิดนั่นแหละเอาเบิดนั่นแหละของมงของแม่เจ้าหัน
ให้ให้หาทงเช้าแล้วก็เรือทงหนึ่งก็ให้เลยซะ
เออ เออเอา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 
เช้าพันนำก็ได้
มัดมัดมัดธงดีๆ
เรือทงหนึ่งก็แถมเลย
อืม เดี๋ยวนะ
อืม
ซื้อซอยบังหำก่อน คือดุมันแท้
เงินดูไหน
อืมอ่า ปาโตกินเบิดบ่ละบ่าวกินกระดอกกระเจียวแล้วบ่แลง
ไปค่ะแม่เจ้าในที่พัน
กินรสกะแบ่งหมู่กินน้ำหัวจากได้เอ้ยพรกะ
<laughs> เฮ็ดจังได๋ แบ่งหมู่กินนำ คักว่ะ โอ้โอ้ อ่าๆๆๆๆโดยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเด้อ
อ่า
ใจร้อนแท้นี่ จุบอยู่บ่นี่น่ะ ฮะ
มันกาย
กายอีกบ่เจ้าสิมีเงินทอนละบ่าวว่าซะ
บ่มีนะเงินบ่มี
บ่มีเฮ็ดได้ได้ซะบัดนี้ ถ้าเจ้าเป็นหนี้ละบ่าวได้ซะเด้อ
เออ
ผู้ เอาเจ้าเอาเงินไปเกินเนาะ
เจ้าก็เอาเงินไปหน่อยให้
มันบ่มีใบน้อยแล้วมีแต่ใบนี่เฮ็ดได้ซะเจ้าก็เป็นหนี้ละบ่าวเด้ บัดแล้วก็หาแนวมาแทนละบ่าวเด้อซะเด้อ
หาหยังกะ
หาหยังเจ้าหาหยังได้ละบ่าวก็เอาอันนั้นแล้ว จะหาหยังมาขายจะเก่าซะ
หาจิจัน
เออจักจันเจ้าเอาจักจันมาได้เจ้าก็หามาคืนละบ่าว
มันก็บ่ได้
บ่ได้ เอานึกเถอะเฮ็ดเฮ็ดเอาไว้เฮ็ดออกก็ได้เอาเอาไว้เฮ็ดเฮ็ดละงูออกไปหาประเทศละบ่าวเด้อ
อ้าวมันก็เฮาลืมจักเขาบ่ได้
เออบ่เอาก็บ่ลืมเลยว่าว่าสิเอาเงินกันแล้วลืมว่าซะ
บ่เที่ยวมีเงิน
บ่ละบ่าวบ่หยอกกันชื่อ ละบ่าวสิเอาให้เจ้าเบิดนี่ โอเคบ่ อืมคุ้มอยู่บ่กับดอกกระเจียวจ้า
โดย นี่
แม่น
คุ้มบ่
คุ้มบ่เออคุ้มค่าอยู่บ่คุ้มกันอยู่บ่
กายเลยเงินน่ะ
ไกล ไกลบ่เงินนี่เรือดอกกระเจียวเจ้าบ่
โดย
เออบ่เป็นหยังบ่เป็นละบ่าวเอาให้เบิดนี่แหละ
เสียมหัก
อ่าสนับสนุนเจ้าสิคำมันเรือหั่นก็เจ้าไปชื่อเชียมเจ้าเด้อเจ้าว่าเชียมเจ้าฮักบ่
โดย
ไม่ใช่
ไป
จีกครึ่งมัน
เสียมขาดเถอะ
โอ
บ่ฮัก้ จีกครึ่ง
ฉีกเครื่องเลยใช้ไปเอามาให้ระบ่าวเบิ่งด้วยฮะ อยู่ใช้เชียมนะป้าไปก่อนนะป้าไปก่อนไปเอามาเบิ่งด้วยฮะ ใช้ใช้เอามาเบิ่งดู
ตา
เด้หักครึ่ง
ปอผู้หักเครื่องผู้ ปอพิลึกพิโลอันนี้ หักเลยบ่หำอันนี้ไปเฮ็ดได้ไดเจ้าก็เฮ็ดกระดกกระเดี่ยแท้นี่
เอางัดชับมันก็ยังชับได้อยู่นะ
บ่ มันบักหนาๆนึงเลยนี่ฮะเป็นหยังคือจุดชับบ่รุนแรงแท้
เอาชับมากี่หิน
บ่ อ๋อชับมาปานนั้นบ่ดอกกระเจียวกระบ่าวก็บ่ฮู้ได้บ่คิดว่าตัวจะไปหามันลำบากลำบนขนาดนี้
แซ่บบ่เตี้ย
เอ
เอาหาเงินใช่ไหมเนาะ
อ
อ้าวมากินขนมมันจะไปใช้บาทนี้
หาเงินช่วยแม่ บ่โอ้คือดีแท้ล่ะ เออหาเงินช่วยแม่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ย นะสาวมาเอาไว้เอาไว้เอาดอกกระเจียวมาให้ระบ่าวบัดนี้มาระบ่าวสิเอาเงินให้ระบ่าวสิเมื่อก่อน
โดดน้ำ
เสียมฮักเอาอันอันนี้เท่าไหร่นะแม่จะว่าจะรุดให้เมื่อกี้นี่
สิบเก้าเขารุดให้
ฮะ จะรุดให้สิบเก้ารวมเบิดทั้งของแม่เจ้าใด
เฮ้ยของแม่กะ
เป็นเช่าเก้าบ่
อืม
เห็นบ่
เหมือนเจ้าพันบ่
ชาวพันแม่จะรุดให้ระบ่าวกี้นี่นะ
ให้เจ้าเอาเจ้าพัน
เพิ่นเอาชาวพัน
โดย
เออแต่บ่เป็นหยังดอกระบ่าวให้โตเบิดหั่น
โดย
เรือหั่นก็เจ้าไปชื่อเสียมเจ้าเด้อล่ะเด้อ
โดย
ซื้อแนวมากินชูน้องเจ้าหั่นแหละ <laughs> เออคำว่าได้เฮ็ดเอาไว้ให้ระบ่าวนะเด้อมื้อหน้าระบ่าวสิแวะมาเอา
โดย
อ่า
ทำได้ได้แหละ
เวลาแซ่บบ่ขนมมาบอกกับเบาไหมลูก
เออคำได้บ่เป็นหยัง แซ่บบ่อีล่ะมื้อหน้าระบ่าวสิซื้อนมเด็กซอยมาให้เด้อ
แซ่บบ่ลูกขนมขนมมาแซ่บบ่
อ่า จะกินเด็กซอยบ่
ใจเด้อ
เออกับใจเด้อ
เออ
ระบ่าวเมื่อก่อนสบัดนี้มันค่ำเลย
เรามาแหวะไปทางพุ่นเราหาหล่นเราเป๊ะเราผ่าน
เด้อ อืม เอาระบ่าวกลับก่อน
โดย
บ๊ายบายก่อนนี่ล่ะบายก่อนมึงล่ะ
บ๊ายบายดูบ๊ายบาย
บ
บ๊ายบาย
เป็นบ่
าย
บ๊ายบายเออ
บายบอกแม่ลูกเจ้าพ่อเด้อ
เออจุ๊บอีกมีจุ๊บอีกมีแถมจุ๊บอีก โอ้ เออมื้อหน้าระระบ่าวจะซื้อขนมแซ่บๆมาฝากเด้อจะมาขายข้อมือบ่อีล่ะ
โดย
ฮะ
โดย
อ่าโดยโดยโดย
กระเป๋าเงินเพิ่นปะ
บางมือมันก็มานั่งผู้เดียวนั่งค่ะ
มามือมานั่งผู้เดียวอีหล่านี่ป้า
อืม อือฮะแล้วก็นั่งในก็เข้าไปอาบน้ำอยู่ในแล้วก็ออกมา
อ๋อ บ่ย่านบ่ได้นั่งอยู่ที่ได้แขกจับไปไปได้ฮะ จะจะนั่งอยู่ที่เด้อ นั่งผู้เดียวเว้ย
บอสเอ้ยเจ้ากินน้ำนองไหมฮะขนมฮัลโหล
โจรจับได้ อืม
น้องนะว่า
โอ้ยเพิ่นก็แซ่บดีพี่น้องเอ้ย ระบ่าวก็เรืออันเดียวพอดีมันค่ำแล้ว <laughs> มาแต่เว้นสิเรือลายก็นี่ดอกบ่เป็นหยังมื้อหน้าระบ่าวจะซื้อมาให้ใหม่เด้อ อืม
โดย
โดยโดยเอาอันนั้นอันนั้นอันนั้นให้แม่เจ้าเก็บไว้ซะล่ะเงินน่ะให้แม่เจ้าซะ
มาแม่
อ่า อ่ะอันอันนี้ระบาดสิให้เจ้าใหม่ระบาดสิให้เจ้าต่างหากเด้อ
ขอบใจเจ้าพรเด้ออยู่ดีมีแห้งเด้อ
เออ เอาอวยพรใหม่ดูให้อวยพรใหม่ดู
ขอใจเจ้าพรเด้ออยู่ดีมีแห้งขอขี่รถปลอดภัยเด้อพระเจ้าคุ้มครอง
โอ้สาธุโดยเอาเอาเอา
หล่าได้จ้ะลูก
แถว
อืม
มีแต่กินอย่างเดียว
อีหล่าอวยพรเป็นอยู่บ่ ฮะ
จ้าให้พรนะแม่
ให้พรเป็นอยู่บ่ ให้พรเป็นอยู่บ่เจ้าฮะ ฮะ
เป็นแล้วก็บอกนะแม่ลูก
เออ
ขอใจเจ้าพรก็พระเจ้าคุ้มครองเด้อเปล่าได้ไหม แล้วใครเราอยากกินขนมลาว
เออเออไปซื้อนมมาปั่นกันกินเด้อ
โดย
โดยพระเจ้าอวยพรโอ้ยเนาะจะหักแต่เพลงแท้ แล้วบ่าวกลับก่อนเด้อจุ๊บจุ๊บอีกบาทหนึงจุ๊บจุ๊บอีกบาทหนึง
จุบลาดูจุบลาดูเป็นบ่
บ๊ายบายไว้บ๊ายบายไว้ บ๊ายบาย
จุบลาดู
จุ๊บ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 
จุ๊บอีกจุ๊บอีกไหม
อืม <laughs>
จุ๊บจุ๊บแล้วก็บ๊ายบายอีก
เอออ่ะกลับกันเด้อกลับกันเด้อค่ำแล้วโดยมาไม่ให้ระเบ้านะ
โอ้ย
<laughs> มื้อหน้าเขาได้เฮ็ดพวกระเบ้าสิแวะมาหาเด้อไว้ให้ระเบ้าแน่ระเบ้าสิซื้อซอย
โดย ได้เสียเมียไหนหรอก
โดยโอเคโอเค ระเบ้ากลับก่อนบัดนี้ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็บ่เตียงสิขอตัวเดินทางกลับก่อนพี่น้องเอ้ย ก็แวะซื้อดอกกระเจียวซอยน้องอ่าหลาน้อยเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็เป็นคนดุมั่นขยันเพียรพี่น้องเอ้ย หาดอกกระเจียวมาขายซอยแม่เนาะ อ่าพอได้ <laughs> เสียมแล้วก็หักพี่น้องเอ้ยขาดครึ่ง ไปขุดดอกกระเจียวก็ได้โอ้ยก็น่าสนับสนุนเนาะเพิ่นเรียนอยู่ห้องป .สี่ พี่น้องเอ้ยเด็กน้อยๆฉลาดเฉลียวเนาะ โอ้เป็นตาฮักตาแพงพี่น้องเอ้ยครอบครัวเพิ่น อ่าสำหรับมื้อนี้ก็บ่เตียงขอตัวลาไปก่อนมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะต้องขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาพี่น้องเอ้ย อ่าต้อง อ่ามื้อนี้ก็เป็นวันสงกรานต์มื้อสุดท้ายเนาะอ่า สิบหกเมษายนพี่น้องเอ้ยอ้าว อ่าเพิ่นหาเลาะดินเนาะพี่น้องเนาะ อ่า ขับรถอ่าเลาะดินสงกรานต์แซวซะพี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่เตียงก็บ่ได้ดิ้นดอกเนาะอ่ามาแต่อ่าเวียกงานคือเก่าพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย อ่าสำหรับมื้อนี้ก็บ่เตียงขอตัวลาไปแล้วพี่น้องเนาะให้อยู่ดีมีแฮงเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยปีเก่าผ่านไปปีใหม่เข้ามาแล้วก็ขอให้ร่ำให้รวยให้โชคให้หมานตลอดปีและตลอดไปสาธุเนาะพ่อแม่พี่น้อง